ก็หนึ่งเรามือใหม่เราไม่รู้ ถ้ามืออาชีพเขาจะเดินไปดูอวัยวะเพศก่อนเลยว่ามีรอยสาย เย็บไหม จะเป็นไหมละลายก็ดีอะไรก็ดีคือเขาดูออกหมด
มีไหมละลายด้วย
มีใช่ ไหมละลายเย็บข้างในนี่จะดูแบบถ้าไม่สังเกตดีๆก็
อืม
ที่เขาซื้อส่วนมากเขาจะไปแหวกดูเขาไม่ได้ลามกเรื่องอนาจารอะไรนะแต่ เขาเช็คดูให้มัน
ครับผม
ดี บางตัวก็ มีไอเชื้อยูเรียพลาสมาเขาดูได้ดูว่ามีเชื้อยูเรียพลาสมาหรือเปล่า
มันคืออะไรครับผู้ใหญ่
เชื้อยูเรียพลาสมาเพศมันจะเป็นซีดแล้วมันจะเป็น เหมือนหนังตายอ่ะอย่างเงี้ยผสมถ้า
ถ้าเราเจอวัวมดลูกทะลักปุ๊บนี่ จะต้องจัดการยังไงครับถ้าเราเจอกับตัวเนี่ย
เจอกับตัวสมมติว่าเขารับผิดชอบในบางส่วน อีกบางส่วนที่เหลือเราก็ต้องควรที่จะขายเขียงอย่างเดียว
ไม่ควรเก็บไว้
เพราะว่าไม่ควรเก็บไว้ครับหรือไม่ควรไปขายหลอกขายต่อคนอื่น
ครับผม
เดี๋ยวมันจะเป็นลูกโซ่ไปอีกหลอกแล้วหลอกอีก ไอ้คนที่มือสุดท้ายก็ลำบาก
ครับผม
ครับ
ในกรณีที่รู้ว่ามดลูกทะลักเสร็จแล้วนี่ถ้าเราผสมแล้วครับเป็นยังไงครับที่นี่
ผสมได้เหมือนกันครับแต่ดูแลยากมากผมต้อง เย็บ อวัยวะเพศเอาไว้ แล้วก็ เวลาเย็บไว้ก็จริงถ้ามันทะลักมากๆมันจะออกทางทวารตอนนี้
ครับผม
ครับถ้ามันจะ ไม่ไหวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่หมู่ที่1บ้านหนองกงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมวันนี้เรามาขอความรู้ท่านผู้ใหญ่นะครับเกี่ยวกับการ ดูวัวมดลูกทะลักเนาะ
ครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรวิธีการแก้ไขจัดการยังไงเนาะ
ใช่
โอเคครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยนะผู้ชมครับ <laughs> ใกล้หมดแล้วนะครับฟางผู้ใหญ่
ได้หมดแล้วครับยังไม่ได้ไปค้นอีก
อ๋อแต่มีสต็อกเรียบร้อยแล้ว
รถ ใช่รถยังไม่ว่าง
ครับผม
ต้องไว้เป็นพัน
อ๋อถึงจะพอ
ใช่
ครับผม
น่าจะเหลือแบ่งเกษตรกรบ้างอยู่ กินดีไหม
กินดีมากๆครับไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะ
ใช่
ไม่ต้องมีอะไรโรยเลยนะผู้ชมครับ อันนี้คือเสน่ห์ที่นี่นะผู้ชมครับ
<laughs>
ไม่เน้น สร้างเขาเรียกว่าต้นทุนเนาะ
ใช่
เอาง่ายเขาว่า แล้วมันก็กินดีด้วย
ใช่ มันไม่เคยบอกว่ามันไม่กินเลย
ครับผมมีแต่เราบอกมันเองเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ เราเอาแบบง่ายๆใช่ไหมดูอ่ะ ตัวสวยขนาดนั้นมันก็กินหมดฟางที่เลนะครับฟางที่นี่ฟางไม่สวย
ฟางดำเลยนะผู้ใหญ่เนาะ
นะ
ต้องฝึกไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ต้องหรอกครับ
วันนี้เรามาสอบถามท่านผู้ใหญ่นะครับเรื่อง วัวมดลูกทะลัก วิธีการสังเกตนะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
ครับแล้วก็ วิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับมือใหม่และมือเก่า แล้วก็มือในอนาคตด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นสิ่งที่ยากมากในการคาดเดาใช่ไหมครับ
มัน ถ้ารูปลักษณ์ภายนอกก็ดูได้ที่สะดือมัน
สะดือ
ถ้าสะดือหย่อนยานมากเกินไปก็ไม่แนะนำให้เกษตรกรเอามาเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อก
อืม
เพราะว่ามันส่งผลต่อมดลูกมันทะลักได้ง่ายกว่า ถ้าสะดือกระชับเหมือนพวกชาเล่พวก วัวไทยเนี่ยจะไม่มีมดลูกทะลักใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่ามันสะดือมันกระชับ
อืม สะดือก็คือที่อยู่ใต้ท้องวัวนะครับ
ลึงเขาเรียกลึงบางพื้นที่เรียกลึงใช่
ลึงเนาะ อ๋อ นี่เลยครับอันนี้ใช่ไหมครับนี่
ใช่
อ๋อถ้าเกิดว่ามันเป็นยังไงนะครับ
มันย้วยมันบิดเบี้ยวแล้วมันเป็นพวงยาวเกินมันจะทำส่งผลต่อมดลูก
อืม
มันเป็นตัวชี้วัดที่ว่ามดลูกมันทะลักได้ง่าย
ครับผม
ถ้าวัวประเภทนั้น
ครับผม
ก็ไม่แนะนำแต่ชาวบ้านเรา ส่วนมากไม่เข้าใจก็เห็น สะดือมันหย่อนยานบิดเป็นพวงนึกว่ามันสวยงามมันไม่ใช่
นึกว่าของดี
มันเป็นของด้อยใช่
อ๋อ
เหมือนอย่างบามันเลือดร้อยอะไรนี่เขาให้ไม่เกิน4 นิ้ว หรือ3 นิ้ว2 นิ้วก็ช่างไม่เป็นไร
ครับผม
เขาเรียกว่าลึงกระชับสะดือกระชับ
ครับผมก็คืออย่าให้ยาวเกินไป
ใช่ทั้งตัวผู้ตัวเมียถ้าตัวผู้ยาวเกินไปก็ทับผสมพันธุ์ไม่เก่งผสมพันธุ์ไม่แม่น
ครับ ครับผมแต่ถ้าตัวเมียถ้ายาวเกินไปก็
มีเสี่ยงต่อมดลูกทะลักได้
ครับผม
อันนี้ดูภาพภายนอก
ภายนอก
แต่ถ้า มันทะลักแล้ว ไม่แนะนำให้เกษตรกรเลี้ยงเพราะว่า
ถ้าทะลักแล้วเนี่ยเราจะดูยังไงครับทีนี้
ก็มันจะออกมาทาง อวัยวะเพศมันและทางทวาร
ครับผม
ครับเวลามันนอนปั๊บมันอวัยวะเพศ แล้วมันก็จะมีลูกกลมๆเหมือนลูกฟุตบอลเล็กๆก่อนตอนแรก ไอ้นั้นอาการเบื้องต้น
อ๋อ
เป็นมันก้อนกลมเลย
ครับผม
ไอ้นั้นอ่ะมดลูกทะลักแน่ถ้าท้องใหญ่มานิดหนึ่งมดลูกจะทะลัก
อ๋อ
หรือบางตัวก็ ไม่ได้ลูกบางตัวก็ได้ลูกแล้วเขาก็เย็บสายน้ำเกลือ ไว้เวลาใกล้จะคลอดก็ตัดสายน้ำเกลือให้คลอดก่อน
ครับผม
แล้วก็คลอดเสร็จก็เย็บต่ออีกคือมันดูแลยากมาก
อืม
มันต้องระดับปรมาจารย์แต่ปรมาจารย์เขาก็ขี้เกียจดูแลเพราะว่าเขาไม่เอา
ครับผม อ๋อ เย็บสายน้ำเกลือ
เย็บสายน้ำเกลือไว้สามสายกันไม่ให้มันทะลักไงกันไม่ให้มันทะลักออกเย็บอวัยวะเพศมันปิดติดกันเลย
ครับผม อืม
แค่มันเยี่ยวได้เฉย
แค่นั้นจริงๆแล้วในกรณีที่คนซื้อโดนหลอกนี่เป็นยังไงบ้างครับโดนหลอกเพราะอะไรครับ ชาวบ้านเราเนี่ย
ก็หนึ่งเรามือใหม่เราไม่รู้ถ้ามืออาชีพเขาจะเดินไปดูอวัยวะเพศก่อนเลยว่ามีรอยสาย เย็บไหมจะเป็นไหมละลายก็ดีอะไรก็ดีคือเขาดูออกหมด
มีไหมละลายด้วย
มีใช่ ไหมละลายเย็บข้างในนี่จะดูแบบถ้าไม่สังเกตดีๆก็
อืม
ที่เขาซื้อส่วนมากเขาจะไปแหวกดูเขาไม่ได้ลามกเรื่องอนาจารอะไรนะแต่ เขาเช็คดูให้มัน
ครับผม
ดีบางตัวก็ มีไอเชื้อยูเรียพลาสมาเขาดูได้ดูว่ามีเชื้อยูเรียพลาสมาหรือเปล่า
มันคืออะไรครับผู้ใหญ่
เชื้อยูเรียพลาสมาเพศมันจะเป็นซีดแล้วมันจะเป็น เหมือนหนังตายอ่ะอย่างเงี้ยผสมถ้าใช้ผสมจริงปั๊บมันจะติดถึงพ่อพันธุ์ติดไปหาตัวอื่นด้วยมันเป็นเชื้อติดต่อ
อ่า อ๋อ
ตัวนั้นใช้เป็นแม่พันธุ์ไม่ได้เลย
ครับผม
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้มีอย่างนั้นด้วยโอ้
ใช่ เชื้อยูเรียพลาสมา
ครับผมแสดงว่าถ้าจะซื้อวัวแม่พันธุ์ต้องเปิดอวัยวะเพศดู
อวัยวะเพศดูครับไม่ใช่เป็นเรื่องลามกอนาจารอะไร
หนึ่งให้ดูอะไรครับผู้ใหญ่
ก็ดูเพศดูลึง
ดูลึง
ใช่
ดูเพศว่ามีรอยเย็บหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็มี
ถ้ามีรอยเย็บก็อย่าถ้ายังเย็บอยู่หรือมีรอยเย็บก็อย่า
ครับผม ให้ดูลักษณะนี้เนาะเบื้องต้นเนาะ
เอาเด็ดขาด ใช่อย่าเอาแต่ความสวยงามอย่าดูแต่หน้าสวยหุ่นสวย
<laughs> ครับผม
ครับ มันองค์ประกอบเยอะครับการจะเลี้ยงแม่ต้นน้
ครับ อืม
ำแล้วก็หนึ่งถ้าวัวในตลาดนัดนะวัวสวยๆแต่ขายราคา ไม่แพงมากนักก็ ต้องมีอะไรสักอย่างแหละเขาถึงขายแบบนั้น
ครับผมต้องมีแผลอะไรบ้างเนาะ
ใช่บางตัวก็เป็นหมันครับนี่ลึงประมาณนี้พอดีครับ
ครับผม อ๋อ
ตัวเมีย
ครับผม
ยาวกว่านี้นิดนึงก็ได้อันนี้ประมาณ เกือบ2 นิ้ว
ครับผม ขนาดนี้กำลังดีแต่ถ้ายาวกว่านี้ก็ไม่ผิด
ใช่ ใช่
ไม่ควรเกินเท่าไหร่ครับ
ไม่ควรเกิน4 นิ้วครับ
อืม
อย่างนั้นยิ่งดีเลยครับนั่นน่ะหมดลูก ไม่มีปัญหาเลยตัวเนี้ย
ทำไมเหรอครับ
มันเนี่ยชาเล่เลือดสูงมันจะไม่มีลึงครับ
อ๋อ
มันจะรัดเหมือนควายเลยชาเล่
ครับผม
อันนี้สังเกตว่าเลือดมันสูงกว่าแม่มันเมื่อกี้มันเลือด75ตัวนี้เลือด80อัพ
ครับผม ลึงไม่มีเลยเนาะ
ใช่
อ๋อ
ยิ่งเลือดสูงมันก็จะไม่มีลึง
ครับผม
ถ้าเป็นเหมือนบามันมันลึงยาวกว่าแต่บาซินนี่ลึงยาวบาซินนี่คือว่ามดลูกทะลัก50%เลย
เป็นเรื่องปกติเลยอ๋อ
ใช่ใช่
ลึงยาวนี่เป็นปัจจัย ตัวชี้วัดได้เลยเนาะ
มันเลือดชิดครับ มันเลือดชิด
อ๋อ
เพราะว่ามันมีไม่กี่สายบาซินในประเทศไทยวนไปวนมาก็ชิดกันไปชิดกันมา
ครับผม อืม
มันก็ส่งผลต่อลึง
ครับผม
ต่อโครงสร้างต่ออะไรเห็นไหมมีแต่หัวกับหูแต่ไม่ลำตัวมันไม่ได้เพราะว่ามันเลือดชิด
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ต่อยอดแบบเลือดไม่ชิดน่ะ ตามจริงบาซินน่ะคือเนื้อเยอะเพราะโครงสร้างอัตราแลกเนื้อมันเยอะมาก ต่อวัน แต่คนมาลงไหลแต่หัวกับหูตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนี่เริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มที่จะทำให้มันทั้งเนื้อทั้งอะไรทั้งหมดแล้ว
ให้มีเนื้อมีหู
ใช่ใช่ใช่
มีทุกอย่าง
เสน่ห์วัวงามมันต้องงามทุกสัดส่วนไม่ใช่งามแค่เฉพาะไอ้หัวกับหู
อืม สัดส่วนบางส่วน
ใช่
ครับผม
ข้างท้ายไม่กล้าถ่ายให้ดูอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ คือวัวที่สวยเนี่ยท้ายต้องเต็มนะผมว่านะ
สวยทั้งหมดครับสวยทั้งหมดทุกอย่าง
ไม่มีที่ติเนาะ
ใช่
ครับผม
เพราะคะแนนมันต้องเต็ม10ทุกส่วน
อืม
ถ้าไม่เต็ม10ก็9บวกทุกส่วน
ครับผม ชาเล่ตัวนี้ประมาณสัก80ได้
80กว่าครับ
ครับผม
80กว่าเปอร์เซ็นต์
เริ่มแดงแล้วเนาะ
ใช่เริ่มเป็นวัวแล้วครับ เมื่อก่อนเป็นซี่โครง ตอนนี้เริ่มเป็นวัวแล้ว
อ๋อ ครับผม
แผลก็หายละ
อืมเบื้องต้นนี่ถ้าเกิดว่าเราเอาวัวเข้าคอกมาใหม่ๆนี่ควรที่จะดูแลยังไงบ้างครับ
หายเกือบ วัวเข้าคอกมาใหม่ๆก็ฉีดยาพยาธิฉีดบำรุงครับ แล้วก็ไอ้พวกวัคซีนทำใหม่หมดเลย คอบวมพวกปากเปื่อยเท้าเปื่อย
อืม คอบวม
ครับไอ้วัคซีนคอบวมวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนี่ย
มันคือ อ๋อวัคซีนคอบวมคืออะไรครับผมเพิ่งเคยได้ยิน
ก็เป็นวัคซีนที่หลวงเขาแจกให้เขาเอาค่าฉีด เข็มละ10 บาท
อืม
มันแก้โรคคอบวมกับโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย
อ๋อครับผม
เพราะว่าคอบวมมันทำให้ตายได้
คอบวมนี่เหรอครับ
ใช่
อันนี้เป็นผัก
เศษผักจากร้านเนื้อย่างมิกเนื้อย่าง
อืม ครับผม
เห็นไหม
ผมว่าโชคดีก็คือเรามีแหล่งอาหารที่
ใช่
ไม่ได้ลงทุนเนาะ
ไม่ทุกคนที่ทำอ่ะควรจะหาแหล่งอาหารที่มันอยู่ใกล้ๆมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในชุมชนจุดนั้นที่ว่าคนอื่นแทบจะไม่รู้ บางจุดมีป่ากระถินอย่างเงี้ย ใบกระถินยอดกระถินอะไรมันเยอะช่วงเนี้ยแทนหญ้าได้เหมือนกัน
ครับผม อืม
นี่เห็นไหม
เขาบอกว่าถ้ากินกระถินเยอะไม่ดีเหรอครับ
หน้าแล้งไม่เป็นไร หน้าแล้งมันจะมีไอ้นั้นน้อย ไอ้ สาร มันน้อยเพราะมันแห้ง
อ๋อ
ใบมันแทบก็เกือบแห้ง
ครับผม แสดงว่าใบถิ่นกินได้หน้าแล้ง
ได้
แต่หน้าฝนไม่
หน้าฝนมันจะไม่ค่อยกินเองมันไม่ค่อยกิน
มันรู้
ใช่มันรู้
อ๋อ
มันอวบน้ำ
ครับผม แสดงว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเนาะ
ใช่เราปรับเปลี่ยนตามหน้า
สภาพแวดล้อม
ตามฤดูตามฤดูกาล
ฤดูกาล ครับผม
เหมือนเราได้รับประทานผลไม้ตามฤดูกาลนั่นแหละคือ
อื ม
หน้านี้เราได้ทานอันนี้อันนั้นทานนั้น
ครับผม
วัวควายเหมือนกันหน้านี้เราให้ทานกินอันนี้
ครับผม
กินอันนั้น
เหมือนที่ผู้ใหญ่บอกเนาะว่าผู้ใหญ่มีแหล่งอาหารคือร้านเนื้อย่าง
ใช่
ผมว่าแถวบ้านผมอ่ะผมก็เห็นเขาเอา กากเต้าหู้จากร้านขายเต้าหู้ให้วัวกินนะ
โอ้กากเต้าหู้ดีที่สุด
อ๋อ
ดูดีกว่าพวกนี้อีก
<laughs> จริงเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเต้าหู้นะ ถั่วเหลืองอะกากถั่วเหลืองนะโปรตีนมันสูง
อ๋อ
ถั่วเหลืองอะดีกว่าข้าวอีก
ครับผม
ดีกว่ารำอีก
อืม
อ้าวนี่เห็นไหม เนี่ย เศษผักบุ้งพวกคะน้าพวกอะไรกินหมด
กรณีที่เราเจอวัวมดลูกทะลักนี่ถ้าเราเจอกับตัวนะ
ใช่
เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงครับ
ถ้าเราเจอกับตัวเราก็เราซื้อจากใครให้รับประกัน คนที่ขายให้เราต้องรับประกันเราต้องพูดกันในเบื้องต้นก่อน
อืม
เกี่ยวกับตำหนิภายนอกภายใน
อืม
ทุกอย่าง
ครับผม
และรับประกันกันกี่วันอะไรประมาณนี้
ครับผม
มันจะมีถ้าฟาร์ม มาตรฐานเขาจะรับประกัน15 วันหรืออะไรเนี้ย
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
ใช่ถ้า15 วันน่ะมดลูกทะลักมันก็ทะลักให้เห็นแล้วแหละ
อืม15วัน
เหมือนประกันติดท้องประกันอะไรนี่เขาก็รับประกันเวลาเรามาตรวจถ้าไม่ท้องเขาก็จ่ายเงินให้เราคืน
ครับผม อืมแสดงว่าการซื้อขายวัวที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อกี้เนาะมีประกัน
มี
ภายนอก
ประกันภายนอกเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มี คือคนที่เชื่อใจได้
ครับผม
อย่าไปซื้อมั่วสุ่มสี่สุ่มห้ามันลำบาก
อืม แสดงว่าอย่างนี้คนที่ซื้อคนที่เรารู้จักดี
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครับ
ถ้าเราเจอวัวมดลูกทะลักปุ๊บนี่ จะต้องจัดการยังไงครับถ้าเราเจอกับตัวเนี่ย
เจอกับตัวสมมติว่าเขารับผิดชอบในบางส่วน อีกบางส่วนที่เหลือเราก็ต้องควรที่จะขายเขียงอย่างเดียว
อืมไม่ควรเก็บไว้
เพราะว่าไม่ควรเก็บไว้ครับหรือไม่ควรไปขายหลอกขายต่อคนอื่น
ครับผม
เดี๋ยวมันจะเป็นลูกโซ่ไปอีก
อืม
หลอกแล้วหลอกอีก ไอ้คนที่มือสุดท้ายก็ลำบาก
ครับผม
ครับ
ในกรณีที่รู้ว่ามดลูกทะลักเสร็จแล้วนี่ถ้าเราผสมแล้วครับเป็นยังไงครับทีนี้
ผสมได้เหมือนกันครับแต่ดูแลยากมากผมต้อง เย็บ อวัยวะเพศเอาไว้ แล้วก็ เวลาเย็บไว้ก็จริงถ้ามันทะลักมากๆมันจะออกทางทวารตอนนี้
ครับผม
ครับถ้ามันจะ ไม่ไหวจริงๆมันออกทางทวารมาเป็นยวงทั้งหมดแหละ
อ๋อ
มันใหญ่ ซึ่งทางทวารเราไม่สามารถเย็บได้เพราะมันต้อง ถ่ายทุกวัน
ครับผมอ๋อแสดงว่าอาจจะเสียชีวิตได้เลย
มันออกได้ทั้งใช่ทั้งทาง
อ๋อ
อวัยวะเพศและทางทวาร
ครับผม ผสมได้
ผสมได้มีเขาผสมติดหลาย ตัวที่มันไม่ออกจากทวารแต่มันเขาก็เย็บไว้พอใกล้จะคลอดเขาก็ไปตัดสายน้ำเกลือออกให้คลอด
ครับผม อื ม
คลอดเสร็จเขาก็เย็บไว้คืน
ครับผม
แต่ไม่แนะนำครับเพราะว่ามันยากมากเกินไป
มันเกินชาวบ้านเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
มันเสียเงินซ้ำซ้อนก็ต้องเรียกหมอมาเย็บมาอะไร
อ๋อครับผม ถ้าเกิดว่ากรณีที่มดลูกทะลักออกมานี่เห็นผู้ใหญ่บอกว่าสามารถเอาน้ำล้างได้
ล้างและยัดกลับคืนได้ครับในเบื้องต้น
อื ม
ครับ
ครับผม
น้ำสะอาด
แต่ไม่มีวิธีรักษา100%
ไม่มีครับไม่มี
ครับผม
ครับรักษาให้หายไม่ได้ถ้าขาถกขาถอนอะไรเขาตัดเส้นเอ็นแล้วเขา
ครับผม
ตัดเส้นเอ็นออกเขาก็มันก็หายถกได้แต่ถ้ามดลูกทะลักอ่ะ
ครับผม อืม
ไม่มีทางรักษาที่ให้หายขาด
ได้ครับ
ครับ
โอเคครับ